โอ้เข้ามากี่งวดแล้วครับผม
เข้ามาสองงวดติดครับสามตัวครับ
สามตัวสองงวดติดแล้ว
ครับ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะเช้านี้นะคะ เบิกทรัพย์นาคีกาสิโทรสัมภาษณ์เซียนกรุงเทพหรือว่าเลขลับกรุงเทพเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ เป็นเลขลับเนาะค่ะ แอดกับพึ่งได้สัมภาษณ์เพิ่นนะคะกสิได้ไปทราบตัวเลขว่าจะเป็นตัวใดเพิ่นกะแบ่งปันแนวทางให้ทางช่องเนาะเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กด subscribe ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเขามีรถก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดก็สิได้ขออนุญาต FC โตโทรเอาเนาะค่ะเพิ่นอยู่ไกลแต่ว่าเลขเพิ่นว่าเด็ดอีดีว่าซั่นเข้ามาหลายงวดติดแล้ว เพิ่นก็อยากเว้า เป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชม การตัดสินใจอยู่กับพี่น้องเด้อค่ะ ไปฟังนำกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะทางช่องเบิกทรัพย์กับโอปอค่ะ
เออ เออ ครับ ผมอยากให้ตัวเลข
ค่ะ
แนะนำตัวเลขแบบเก่าครับ แบบที่ผมเคยโทรไปหาเอ่อเบิกทรัพย์จากที่ผมผิดไปงวดนั่นแหละหลังหลังที่สองที่มาเนี่ย
อืม
มันเข้าสามตัวทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ
โอ้เข้ามากี่งวดแล้วครับผม
เข้ามาสองงวดติดครับสามตัวครับ
สามตัวสองงวดติดแล้ว
ครับ
โอ้เป็นเป็นเป็นสูตรคำนวณเหรอครับ
เป็นสูตรคำนวณครับ
โอ
อ๋อ
้ อ่า
ผมว่าเอ๊ะผมว่าเห็นมันเข้าดี ผมก็เลยอยากแบ่งปันให้พวก FC ไปลองลองไป ไปซื้อดูครับ
ครับผม
ค่ะ สามตัวนี้จะเป็นสามตัวตรงบ่ค่ะ
สองงวด
บางงวดที่แล้วมันมันสามตัวสามสามสองครับ แล้วก็สองตัวก็สามสองครับ
โอ้
อืม
เลขเป็นสูตรคำนวณคือว่ายามันเข้ามันก็เข้ามาเข้ามา
อา
พอหลังจากสามสี่ห้างวด มันก็อีกหลุดไปทีนี้ก็อีกเดี๋ยวก็เข้าอีกอย่างเนี้ย ตลอดปีครับ
โอ้ครับผมอืม
ค่ะ
คือเลขผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าผมจะไปดูใครแล้วผมจะไปฟังไอ้พวกไอ้ที่เขาไปนั่งกัน ตรงนั้นตรงนี้นะผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ว่าผมคำนวณของสูตรผมนี่
ครับผม
คือผมคำนวณมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ
อืม้ คำนวณมายี่สิบปีแล้ว
สูตรสูตรต้นตำรับยี่สิบปี
ครับผม
ค่ะ อยู่ทางกรุงเทพเนาะคุณพี่
ครับ ครับกรุงเทพแต่ผมก็เป็นคนคนนี่คนอีสานนะครับว่าไง
อ๋อ
โอ้ ครับผม
อยู่อยู่จังหวัดใดค่ะ
ผมอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ
อ้าว อยู่ใกล้ๆเลยเนาะ ใกล้ๆ
อืม
อืม
อุดร
ครับ
เอาก็มาเนี่ยแต่คำชะโนดผมก็ไปเรื่อยๆเด้อครับ แต่ว่าผมมาทำงานอยู่กรุงเทพมาอยู่กับลูกครับเพราะว่ามาซื้อบ้านอยู่กรุงเทพครับ
โอ้ อ๋
อื
เออ
อ
ม
แต่ก่อนเออแต่ก่อนผมก็มาอยู่กรุงเทพแค่ปีที่โน้นได้ปีสามที่ผ่าสามที่สองนะครับ
ครับผม
บัดนี้แล้วปลดเกษียณแล้วก็อยู่ซื้อบ้านแล้วก็อยู่กับลูกกับเต้าครับ
อ๋อ
โอ
ค่ะ
้
คือว่าอยากผมอยากให้แบ่งปันในตัวเลข คือผมก็ถือโยผมก็ถือหลายแต่ผมบ่ก็อยากซื้อหลายแต่ผมผู้ใดอยากให้ซื้อเขามีเงินมีทองให้เขาซื้อหนักๆได้ครับ
อื
ครับ
หลายๆเนี่ย
ครับผม
ม คือว่า อั่น ผู้ใดมีเงินก็ซื้อเนาะ ค่ะ
ครับบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเขาเนี่ยบ่ว่าจะมาอากินทุกคนคนเดียวเทละนิดเทละน้อยครับ แบ่งปันให้ความสุขให้แก่พวกเด็กทั้งหลายครับ
ค่ะ อื
โอ้ ครับผม โอ้แค่นี้ก็ได้บุญแล้วครับพี่
มค่ะ เอาสาธุค่ะสำหรับเบอร์โทรนี่หลังไมค์เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ไผอยากได้ก็หลังไมค์
ครับ เพื่อว่าผมบ่อยากให้เบอร์โทรหรอกคือคือคือผมอยากให้ท่านให้เบิกทรัพย์ของเอ่อของปอดีกว่าครับ
โอ้
เพราะ
อ๋อ
ได้ครับ
ว่าถ้ามัน
ค่ะ
ได้ครับ
มีครับเพราะว่ามีเบอร์โทรแล้วคือว่าผมบ่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนนะครับบ่อย่างหรอกผมไปธุระนั่นไป
อ๋อ
โอ้ได้
ธุระนี่เรื่อยครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม ครับผม
เอฟ
เดี๋ยวผ่านทางช่องก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับครับผ่านทางช่องเอาดีกว่าครับเพราะว่ามันเดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้มาเดี๋ยวไปเราไปธุระเดี๋ยวก็ขึ้นรถไปอยู่ใช่ในกรุงเทพแต่อย่างมันยากครับ
ครับผม ครับ
ค่ะได้ค่ะ
มันโทรรับยากเพราะงั้นหรอก
อืม ใช่อยู่ครับ
ค่ะ เอา เราก็ถามความสมัครใจ
เอาเด้อ
ครับผม
ก่อนเนาะ
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ จ้า มีตัวใดแหน่ค่ะ
เอาเด้อเอาเด้อพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคครับผม
รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
รวยรวยรวยบนเลขวิ่ง
เลขวิ่งบน
ค่ะ
สามกับสี่
วิ่งสามวิ่งสี่ค่ะ
ครับ แล้วก็สามตัวครับ
ค่ะ
สามตัวหกสี่สาม
หกสี่สาม
ค่ะ
สี่เจ็ดสาม
ค่ะ
สี่หกแปด
สี่หกแปดค่ะ
ครับ จบแล้วสามตัวที่หันมาสองตัวบนนะครับ
ครับผม
อืม
ไม่ต้องลงข้างล่างนะครับสามตัวบนนะสองตัวบนนี้ไม่ต้องลงข้างล่างนะครับนะ
ครับผม
ค่ะ
สี่สาม
สี่สาม
อันนี้
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ตัวเด่นคือตัวสี่สาม
สี่สาม
ครับจบแล้วที่นี่หันมาลงข้างล่างครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ล่างวิ่งสี่กับหกครับ
ล่างวิ่งสี่กับหก
หกสี่ครับ
ค่ะหกสี่ค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
เก้าสาม
เก้าสาม
จบจบครับ
โอ้เลขบ่หลายตัวเนาะ
อืม สูตรรวยรวยรวยนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ คือสูตรสูตรนี่บ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
ครับ ก็รวย บ่มีครับ คือว่าเฮ็ดแล้วแล้วเลยก็ว่าสูตรผมนี่ก็บ่มีคำว่าไอ้มาคำนวณย้อนหลัง มาคำนวณมาเฮ็ดมาเฮ็ดนะคือว่าผมเฮ็ดออกไปนี่คือแล้วเลยครับ จบ
คือตัวตัวเลขบ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยน
อื
ค่ะ
ม
จบอย่างเดียวข้างล่างนี้สองตัวที่ตัวเด่นอยู่หกสี่นะครับนะ
อืม หกสี่
ครับ
หกสี่
ตัวที่ตัวที่ผมจับคู่แล้วหกสี่ครับ ตัวเด่นกว่าเขาครับ
อืม ครับ
ข้างบนก็ตัวเด่น ข้างบนก็ตัวเด่นก็มีสี่สามครับ
ค่ะ
สี่สาม แล้วสามตัวแล้วครับผม
ครับ
สามตัวแล้วฮะ
สามตัวสามตัวก็หกสี่สามครับ
หกสี่สามนะครับ
หกสี่สาม
ครับ
ค่ะจะ
อืม
อ่าสามตัว
วงกลมไว้ค่ะ
ครับหกสี่สามนะครับ
ครับผมก็คือว่ามันเลขเลขเขาคำนวณเนาะบางทีมันก็มีหลุดแน่บางทีก็เข้าแน่บางทีเข้าก็เข้าสามตัวครับ
ครับผม อืม
งวดก่อนมันก็มางวดก่อนมันก็มาสูตรนี้เด้
ครับ
สองงวดที่ผ่านมาน่ะ
ครับผม
ครับงวดที่สองมาก็สามสามสองก็ไม่ต้องตุ๊ด
โอ
ในสูตร้ที่ผมให้ไปนี่แหละครับ
ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม
ครับแต่ว่างวดนี้มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าอนาคตมันมองไม่เห็นนะครับนะ
อืม โอ้ครับผม <laughs> เป็นแนวทางนะครับผม
เออเออของมันของมันบ่มีหากมันบ่ตั้งต้นไว้ มันบ่แน่นอนครับแต่ว่าผมก็ให้ไปตามคำนวณที่มันเคยออกมาครับ
ครับผม ครับ
เออยากแบ่งปันพวกแต่โอปอไอ้เบิกทรัพย์ให้ไปบอก FC ทั้งหลายแต่เขาอยากมีแต่เขาอยากได้อยากหยังก็ขอให้เขามีสุขผมนี่คือว่าผมได้มาผมก็แบ่งปันไอ้คนนั้นแบ่งปันไอ้คนนี้ที่อยู่นี่ก็มาถามผมเรียกได้ร่มเก้าแล้วครับ
อืม
โอ้ ครับผม
เขาเขามาถามผมประจำเลขวิ่งเลขจานเนี่ยเขามาขอจากผมเลยครับ
โอ้ ครับแสแสดงว่าแถวนั้นมีแต่คนขอ
แถวไอ้แถวพวก
ใช่ไหมฮะ
เขา
ครับมีเจ้าคนขอ ผมก็ให้เขาไปเพราะผมว่าปิด
โอ้ ครับ
งวดงวดที่แล้วได้ตัวใดก็ค่ะ
เพราะว่า
สามตัว
ว่าที่เรามาได้สามสามสองวิ่งสามครับ
ป๊า
สามกับสองครับ
อืม
ดสามตัวตรงพุ่นตัวนี้
งวดก่อนในห้าแปดสาม
โอ
เหมือนกันสองสอง้งวดติดแล้ว
ครับ
สามตัวสองงวดติด
สองงวดติดแล้วครับ
สามตัว
อืม
ครับ
ตรงสองงวดติด
ครับ
ป๊า
ครับ
ดน่าสนใจเนาะค่ะสำหรับตัวเลข
สำหรับเซียนกรุงเทพนะครับของเซียนลมเกล้าเรานะครับ
ที่รัฐที่ไม่เคยมาเข้าสองงวดติดๆนะครับ
ครับ สี
แล้วก็ตัวที่ว่ามันเคยเข้าติดติดๆอยู่ก็หกสี่สามกับไอ้สี่เจ็ดสามนี่ละพวกนี้ละพวกหกสี่แปดนะสามหางนี่ละ
อืม ครับ ครับผม
จากมันติครับจากมันติมาหางไหนผมไม่รู้ว่าแต่ว่ามันมาแบบนี้ครับมาลักษณะนี้ครับ
อืม ขอขอบคุณนะครับผม
ค่ะขอบคุณหลาย ๆ เด
ครั้บขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ
อค่ะสำหรับแนวทาง ค่ะที่แบ่งปัน
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพิ่นก็แบ่งปันแนวทางมาจากกรุงเทพนะคะสามตัวตรงสองงวดติดค่ะกะพิจารณาเบิ่งค่ะงวดนี้สิมาตัวใดเนาะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะ。